เราต้องเตือนสติคนด้วยเมตตานะคะ อย่างเช่นเป็นลูกน้องเราหรือว่าเป็นลูกเราอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราโมโหอยู่แล้วเราก็ไปดุเขาอะใจเย็นๆหน่อยสิ มีสติหน่อยสินะคะ เนี่ยไอ้คนพูดเนี่ยแหละนะคะ ไอ้คนพูดเนี่ยลืมดูตัวเองไปอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็แบบดูจังหวะเขาหน่อย บางทีเขาก็กำลังเอ่อ เปราะบางอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำว่าใจเย็น เออเขาบางทีเขาใจร้อนอยู่นั่นแหละนะคะ แต่พอไปบอกให้ใจเย็นโอ้ร้อนหนักกว่าเดิมอีกนะคะ มันไปจี้จุดอะนะคะ มันไปจี้จุดใจดำ ดังนั้นเนี่ยการรู้เวลาเนี่ยนะคะ ในการพูดอะสำคัญมากๆเลยนะคะ เฮ้ยเราอยู่ในฐานะที่พูดได้หรือเปล่า เราอย่าคิดว่าเราเป็นแม่ เราอย่าคิดว่าเราเป็นเจ้านาย แล้วเรามีสิทธิ์พูดทุกอย่างตามแต่ใจเราชอบ เพราะเขาต้องยอมเรา อ่ะ อย่างเงี้ยคิดผิดละนะคะ เพราะสำคัญตัวเองว่าตัวเอง เอ่อ เหนือกว่าเขานะคะ เหนือกว่าเพราะเป็นแม่ เหนือกว่าเพราะเป็นเจ้านายนะคะ อ้าว แล้วนะคะ เราก็ลืมดูไปนะว่าทำไมทุกคนจะต้องมาถูกบังคับด้วยกฎเกณฑ์พวกเนี้ยว่าอันนี้เกิดก่อนเราจะต้องเคารพเขา ทำไมเราไม่เคารพกัน ในสิทธิว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกัน จะเกิดก่อนเกิดหลัง เขาก็มีความรู้สึกนึกคิดของเขาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็เออพยายามอะนะคะ พยายามอย่าเอาแต่ใจตนเอง เพราะว่าเราเป็นแม่ เพราะเราเป็นเจ้านายนะคะ จะต้องเหมือนกับเมตตาเหมือนกัน เฮ้ยเราอยากได้ feeling แบบไหนนะคะ เราเราชอบหรือเปล่า เวลาที่เราโมโหอยู่ แล้วมีคนมาแบบ เขาก็ใส่สีหน้ากับเราเหมือนกันอะว่า เฮ้ย ใจเย็นหน่อยสิ อะไรเงี้ยนะคะ บอกว่ามันถูก เหมือนถูกดุอะ เหมือนกับคำว่าใจเย็นนี้ไม่ได้เป็นกระแสน้ำเย็นที่ว่า เฮ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ นะ อ่ะ อ่ะ นั่งลงก่อน ค่อยๆพูด อะไรเงี้ย มันไม่ได้ feeling นี้อะนะคะ เออ ถ้าเกิดเป็น feeling นี้ แล้วก็แบบว่ามาจับมือกัน <laughs> มาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ยังชั่วหน่อยนะคะ เนี่ย ใจเขาใจเรานะคะ เราก็แบบพยายามแก้ไขตนเองด้วยนะคะ อ่า พยายามช้าๆลงด้วยนะคะ แล้วก็พยายามเหมือนกับ อ่อนน้อมถ่อมตนด้วย ไม่ว่าเราจะสถานะไหนนะคะ มันจะทำให้สถานการณ์อ่ะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ อยู่ด้วยกว่ากันด้วยความรักนะคะ มันดี เอ่อ มันดีกว่าอยู่ด้วยกันด้วยการถูก ฐานะบางอย่างบังคับกันนะคะ มันเหมือนมีเงื่อนไข มันเหมือนกับมันมีกำแพงอะนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เราได้มิตรภาพดีๆ แล้วก็ได้ความจริงใจ แต่ถึงแม้เราทำอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้คืนเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ ก็มี ก็มีเช่นเดียวกัน ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราทำเพื่อให้ภายในของเราอะพัฒนานะคะ ส่วนตัวเขามันจะได้ผลออกมาเป็นอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับเขาด้วยนะคะ ตรงเนี้ยถ้าเรายิ่งเข้าใจ ยิ่งปฏิบัติธรรมมันยิ่งเข้าใจตัวเอง พอเข้าใจตัวเองปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับรู้จังหวะ รู้ฐานะได้ดีขึ้น ไม่ได้แปลว่ารู้ตลอดหรอกนะ บางทีมันก็ผิดนะคะ อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นกับการสัมพันธ์นะคะ ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวแล้วก็คนอื่นค่ะ